ในยุคที่คอมพิวเตอร์กราฟิกสามารถเสกสรรได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ตึกรามบ้านช่อง ไปจนถึงเหล่าอสูรกายขนาดยักษ์ รู้หรือเปล่าครับ ว่าก่อนที่ ซี จี จะถูกใช้อย่างแพร่หลาย คนทำหนังเขาต้องลงทุนลงแรงอะไรกันบ้างขนาดไหน กว่าจะได้ภาพอย่างที่พวกเขาต้องการ ในสัปดาห์ที่หนังสยองบรรยากาศสุดคัลต์อย่าง The Void กำลังจะเข้าฉาย จอดอ JUST Do It เลยจะขอพาทุกคนมาดู สิบ Practical Effect ที่เคยทำให้คอหนัง อึ้งได้โดยไม่ต้องใช้ ซี จี กันครับ เมื่อพูดถึงเอฟเฟกต์ทำมือหรือ Practical Effect เชื่อว่าคอหนังสยองหลายคนต้องนึกถึง The Thing ไอตัวเขมือบโลก ผลงานไซไฟขึ้นหิ้งสุดคลั่งของจอห์นคาร์เพนเตอร์ กับเรื่องราวของกลุ่มนักวิจัยในแอนตาร์กติกา ที่ต้องมาต่อกรกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ที่แปลงตัวเป็นปรสิตหลบอยู่ในร่างของเหยื่อ ก่อนจะเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นอสูรสุดสะพรึงแบบนี้ ความท้าทายของทีมงานในการสร้าง The Thing คือตัวผู้กำกับจอห์นคาร์เพนเตอร์ ที่ต้องการถ่ายทำฉากกลายร่างสุดสยอง สดๆหน้ากล้อง ซึ่งเป็นไปได้ยากมากในยุคนั้น แต่ทั้งหมดก็เป็นจริงได้ด้วยความสามารถสุดล้ำของทีมงาน Special Effect ที่ใช้ไฮดรอลิก ยาง กาวลาเท็กซ์ เจลาติน ครีมคอร์น มายองเนส แยมสตรอเบอรี่ และ เค วาย เจล มาผสมปนกันให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดสุดสยอง แต่ก่อนจะมีวันนั้น ล็อบบอตติน หัวหน้าทีม Special Effect ของ The Thing ก็เคยผ่านงานสร้างอสูรกายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หนึ่งในนั้นก็คือ ฉากกลายร่างเป็นหมาป่าอันเลื่องลือของ An American Werewolf in London หนังมนุษย์หมาป่าในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ของจอห์นแลนดิส ที่ส่งให้ทีมของร็อบบอตติน สามารถคว้าออสการ์สาขาแต่งหน้ายอดเยี่ยมไปได้
At this point, I'd like to call for volunteers.
และเมื่อพูดถึงฉากชวนเสียวไส้แล้วก็ เราคงข้ามหนังคนพลังจิตของเดวิดโคเนนเบิร์กอย่างสแกนเนอร์ไปไม่ได้ กับฉากนักข่าวหัวระเบิด ที่แม้ว่าคุณจะเคยดูหนังหรือไม่ ก็น่าจะเคยผ่านตากับฉากนี้กันมาบ้างแล้ว แม้ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง การสร้างแบบจำลองหัวนักแสดงจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นแล้ว แต่สิ่งที่ยากมากในตอนนั้นคือ การสร้างฉากนี้ให้ตรงกับวิสัยทัศน์ของผู้กำกับเดวิดโคเนนเบิร์ก โดยในทีแรกทีมงานลองมากมายหลายวิธี ทั้งอัดแก๊สและจุดระเบิด แต่ท้ายที่สุดทางออกของพวกเขาก็คือ การใช้ปืนลูกซอง ห้าปีต่อมา เดวิดโคเนนเบิร์ก พาคนดูอึ้งทึ่งเสียวอีกครั้ง กับการแปลงโฉมเจฟโกลบลัมให้กลายเป็นแมลงใน The Fly กับงานเอฟเฟกต์สุดสะพรึง ที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าเกิดขึ้นจริงๆหน้ากล้อง อีกหนึ่งฉากเอฟเฟกต์สยองสดๆหน้ากล้อง ที่น่าประทับใจไม่แพ้กันเลยก็คือ Chestburster ในเอเลียน ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนักแสดงเขาตกใจกันได้โคตร real ขนาดนั้น คำตอบก็คือ พวกเขาไม่ได้แสดงไงครับ ย้อนกลับไปก่อนที่ลิดลีย์สกอตจะสั่ง action นักแสดงทุกคนไม่รู้มาก่อนว่าฉากนี้จะออกมาอีท่าไหน มีเพียงแต่ทีมงานที่จัดเตรียมกล้องสามตัวพร้อมรับทุกมุมเรียบร้อย และทีมเอฟเฟกต์ที่แอบหลบอยู่ใต้โต๊ะ ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นครับ เลือดสาดกันมาแล้วถึง สี่ห้า เรื่อง เราลองมาเปลี่ยนมุมไปดูงาน Practical Effect ที่ถูกใช้เพื่อสร้างความตื่นตาแก่คนดูบ้างดีกว่าครับ เริ่มกันที่ฉากหนีตายจากกับดักมรณะใน Raiders of the Lost Ark ที่อินเดียนาโจนส์ต้องวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งหนีหินขนาดยักษ์ โดยในฉากนี้ทีมงานใช้ไฟเบอร์กลาสเพื่อสร้างลูกบอลขนาดยักษ์ที่ไม่ได้หนักเวอร์เหมือนในหนัง แต่สามารถควบคุมและ reset ใหม่ได้อย่างง่ายดาย โดยในทีแรก สตีเวนสปิลเบิร์กคิดฉากนี้ไว้แค่สั้นๆ แต่พอถ่ายเข้าจริงๆ เขาเกิดประทับใจมาก เลยเพิ่มเวลาบนจอให้กับเจ้าหินยักษ์ก้อนนี้ครับ ต่อมาก็คือ ไอ ดี โฟร์ หรือ Independence Day หนังแอคชั่นสงครามวันดับโลก ขวัญใจจดอ JUST Do It ที่ตลอดเรื่องอัดแน่นด้วยงาน ซี จี สุดอลังการ แต่รู้หรือเปล่าครับ ว่าในฉากทำเนียบขาวระเบิดในตำนาน มีเพียงแค่ยานเท่านั้นที่เป็น ซี จี ส่วนที่เหลือคือของจริงทั้งนั้น เพราะการใช้คอมสร้างระเบิดในยุคนั้น อาจไม่เนียนเท่ากับปัจจุบัน โรแลนด์ เอเมริช เลยตัดสินใจถ่ายฉากนี้จริงๆ และผลที่ออกมาก็น่าประทับใจสุดๆเลยครับ เช่นเดียวกับ สองพันหนึ่ง A Space Odyssey ผลงานไซไฟชั้นครูของสแตนลีย์คูบริก ที่ทำเราติดตากับฉากที่นักบินวิ่งรอบยานเป็นวงกลม ซึ่งฉากนี้ก็ไม่ได้ใช้งาน ซี จี หรืองานภาพหลอกตานะครับ แต่เป็นทีมงานที่บรรจงสร้างฉากที่หมุนได้ขึ้นมาจริงๆ เหมือนกับหนูที่วิ่งอยู่ในกรงล้อนั่นเองครับ โดยในฉากนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างดีให้กับคริสโตเฟอร์โนแลนในการถ่ายทำฉากแอคชั่นโลกหมุนของ Inception ที่ยักษ์และบ้าคลั่งยิ่งกว่า โดยความซับซ้อนของทั้งฉากแอคชั่นและด้านเทคนิค ทีมงานเลยกินเวลาถ่ายทำยาวนานถึง สาม สัปดาห์ เพื่อฉากสุดตื่นตาความยาว สามสิบ วินาที และนอกจาก Practical Effect จะทำให้คนดูเบือนหน้าหรือว่าตื่นตาแล้ว แฟรนไชส์ Lord of the Rings ก็ใช้เทคนิคพิเศษเพื่อหลอกตาคนดู กับการถ่ายทำให้ฮอบบิทและพ่อมดอยู่ร่วมจอเดียวกันได้โดยไม่ต้องพึ่ง ซี จี หัวใจหลักของเทคนิคนี้คือการใช้มุมกล้องและอุปกรณ์ประกอบฉาก หลากหลายขนาดเพื่อให้ฮอบบิทดูเตี้ยจริง ส่วนพ่อมดก็สูงจัง และปีนี้ โจนาธานบอนส์แมน ผู้อำนวยการสร้าง The Witch จะพาคอหนังสยองกลับสู่รากเหง้าของความสะพรึง ที่ไม่ต้องพึ่ง ซี จี ให้มากเรื่องกันอีกครั้งใน The Void แทรกร่างสยอง ผลงานช็อกฝังหัวครั้งใหม่ ที่จะเปลี่ยนสถานที่แห่งความปลอดภัยอย่างโรงพยาบาล ให้กลายเป็นประตูสู่ขุมนรก
I can see it all before me.
การันตีความสยองด้วยเจเรมี่กิลเลสพีและสตีเวนโคซาวสกี้ สองคู่หูที่เพิ่งคว้ารางวัลออสการ์สาขาเมคอัพยอดเยี่ยมจาก Suicide Squad และเคยกำกับหนังสยองโหดโคตรเขาอย่าง Father's Day มาสร้างสรรค์ความสยองครั้งใหม่ ที่อัดแน่นด้วยความโหด เลือดสาด และสัตว์ประหลาดที่เหมือนออกมาจากฝันร้าย ไม่แพ้หนังสยองขึ้นหิ้งอย่าง The Fly และ The Thing เพื่อให้ได้บรรยากาศความขาวสุดติ่ง สองผู้กำกับยังเลือกใช้เอฟเฟกต์ทำมือ สร้างสรรค์สัตว์ประหลาดให้ออกมาชวนสะพรึงและร่วมสมัย อย่างที่หนังสยองสุดคลาสสิกหลายเรื่องเคยใช้กันมา การันตีความช็อกฝังหัว ด้วยเสียงชมจากนักวิจารณ์แถวหน้า หากใครเป็นคอหนังสยอง ก็เตรียมมารับความสยองดุจฝันร้ายใน The Void แทรกร่างสยอง แปด มิถุนายนนี้ ฉีกกฎทุกความสะพรึงในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับ ว่าเอฟเฟกต์ทำมือจากภาพยนตร์เรื่องไหนทำคุณสะพรึงได้มากที่สุด ถ้าเป็นฝั่งจอดอ JUST Do It ต้องเป็น The Thing เท่านั้นครับ ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ ก็สนับสนุนพวกเราได้ครับ ที่ patreon dot com slash just do it และถ้าไม่อยากพลาดรายการใหม่จากพวกเรา ก็ติดตามพวกเราได้ครับ ที่ VOOV Facebook และ YouTube Channel จดอ JUST Do It พิมพ์ Just และ It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับผม